สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าป้ายชื่อที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของท่านผู้ชมนั้น นอกจากจะบ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของ บอกชื่อนามสกุลให้คนอื่นได้รับรู้แล้ว อีกในหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกให้คนร้ายเลือกที่จะโจรกรรมหรือลักทรัพย์ภายในบ้านของเราได้ ทีนี้คนร้ายมีวิธีการเลือกอย่างไร และป้ายชื่อแบบไหนจะปลอดภัยสำหรับบ้านของเรา ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
โดยปกติแล้วบ้านแต่ละหลังจะมีเลขที่บ้าน และบางบ้านก็จะติดป้ายเลขที่บ้านไว้ที่หน้าบ้านด้วย แต่สำหรับบางบ้านนั้นจะมีป้ายชื่อบ้าน หรือว่าชื่อของเจ้าของบ้านติดเอาไว้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเจ้าของบ้านที่รับราชการ ก็จะมีป้ายชื่อและตำแหน่งติดไว้ที่หน้าบ้าน ในลักษณะแบบนี้คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่หากเป็นบ้านของบุคคลโดยทั่วไป ก็จะใช้ชื่อเจ้าของบ้าน แต่มีข้อสังเกตว่าบ้านของคุณสุภาพสตรี หากจำเป็นที่จะต้องติดชื่อของตัวเองไว้ที่หน้าบ้านแล้วล่ะก็ ไม่ควรที่จะใช้คำว่านางสาวนำหน้าชื่อ เพราะจะเป็นการบ่งบอกว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิง ซึ่งจะทำให้คนร้ายสันนิษฐานได้ว่า เจ้าของบ้านอาจจะอาศัยอยู่คนเดียว เป็นการเปิดโอกาสให้คนร้ายคิดที่จะเข้าไปก่ออาชญากรรมในบ้านของท่านได้ง่าย วิธีการก็คือว่าคนร้ายอาจจะมาดักดูบริเวณหน้าบ้าน หรือสังเกตตอนเจ้าของบ้านออกไปทำงาน หรือกลับเข้าบ้านในเวลาเลิกงานแล้ว หากคนร้ายสังเกตการจนมั่นใจแล้วว่า ผู้อยู่อาศัยในบ้านมีเพียงหญิงสาวเพียงคนเดียว ก็จะทำให้คนร้ายกล้าเข้าไปทำการลักทรัพย์ หรือโจรกรรมภายในบ้านตามที่วางแผนเอาไว้ ดังนั้นการติดตั้งป้ายชื่อที่หน้าบ้านของท่าน จึงควรต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ในการที่จะเลือกชนิดของป้ายชื่อ ที่จะนำมาติดให้ถูกต้อง เพราะความรอบคอบแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ก็จะสามารถป้องกันปัญหาใหญ่ๆ ที่อาจจะตามมาถึงคุณในบ้านได้
ค่ะ ป้ายชื่อลักษณะแบบไหนที่ไม่ปลอดภัย ท่านผู้ชมก็ได้รับรู้กันไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีโอกาสได้พบเห็นป้ายชื่อในลักษณะที่ไม่ปลอดภัย ท่านผู้ชมช่วยสะกิดให้เจ้าของบ้านได้รับรู้สักนิดนึงนะคะ เพราะถ้าเกิดปล่อยไว้อาจเกิดอันตรายกับบ้านนั้นได้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสิบตำรวจโทหญิงศกุนตลาปาซิโล ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ